บทที่ สิบสี่ อัญมณีศาสตร์ ยังไงผมก็เป็นทับทิมแท้ ตอนที่หนึ่ง ขนาดของทับทิม หรือที่เรียกว่าน้ำหนักกะรัตเป็นตัวกำหนดความหายากไม่ใช่คุณภาพ ถึงแม้ส่วนผสมที่หลอมรวมเป็นทับทิมจะมีมาก แต่ทับทิมเม็ดใหญ่ยังหายากมากอยู่ดี เพราะทับทิมก่อตัวแบบตื้นกว้างและแบน ความตื้นของโครงสร้างผลึกจะจำกัดขนาดของทับทิมเมื่อถูกเจียระไน ทับทิมที่มีคุณภาพเกินหนึ่งกะรัตหายากมาก ห้ากะรัตยิ่งยาก และสิบกะรัตหรือมากกว่านั้นคือปาฏิหาริย์ของธรรมชาติ หลังจากอยู่ในประเทศไทยได้สี่ปีครึ่ง และมีลูกเพิ่มอีกสามคน มาร์กาเร็ตอยากกลับสหรัฐจะได้เลี้ยงลูกสี่คนให้โตและเรียนในสหรัฐ ตอนนี้เธอถือว่าสหรัฐอเมริกาคือบ้านของเธอ ศาสนจักรไม่มีตำแหน่งงานให้ผมที่สำนักงานใหญ่ในซอลต์เลกซิตี้ แต่ผมได้ยินว่าอาจมีตำแหน่งที่จะเปิดรับในสิงคโปร์ มาร์กาเร็ตกับผมคุยกันเรื่องนี้ แต่เราทั้งคู่ตัดสินใจว่าเราไม่อยากไปประเทศอื่น วันแรกหลังเรียนจบ โรงเรียนอัญมณีในกรุงเทพ นักเรียนคนหนึ่งจากชั้นเดียวกับผม เป็นเศรษฐีจากเชียงใหม่ เธอขอให้ผมช่วยเหลือ เธออยากซื้อทับทิมน้ำงามให้สามี แต่ไม่เชื่อมั่นว่าตนจะสามารถเลือกทับทิมดีๆได้ จึงบอกว่าจะให้ผม สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าผมจะซื้อให้เธอกี่บาท ผมเจอทับทิมน้ำงามราคา หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เธอชอบมาก วันแรกหลังเรียนจบ ผมทำเงินได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ผมมีความสุขเหลือเกิน เพราะเงินไม่ใช่น้อยและหาได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง กำไรอย่างงาม ผมเริ่มอาชีพใหม่แล้ว ว้าว ผมนึก ผมเลือกอาชีพใหม่ได้ถูกเพง สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ผมเริ่มงานใหม่ในลอสแองเจลิส เป็นกรรมการผู้จัดการของห้องแลบแห่งใหม่ที่ครอบครัวโฮสร้างขึ้น เพื่อวิเคราะห์คุณภาพอัญมณี และออกใบรับรองให้กับโครงการบ้านเพื่อการลงทุน เพื่อจะได้ขายอัญมณีให้นักลงทุน สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นอัญมณีจำนวนมาก หรือไม่สนใจเพชรพลอยอาจเข้าใจยาก แต่ผมจะบอกว่า พอคุณได้เรียนรู้และเห็นพอสมควรแล้ว คุณจะถูกสะกดจิตได้ไม่ยาก มันอธิบายได้ยากเรื่องงานสร้างเหล่านี้ของธรรมชาติ ความสวยงาม คุณภาพ และความหายาก ทั้งหมดนั้นผนวกกับขนาดของอัญมณีที่ผ่านห้องแลบ แล้วมันเหลือเชื่อมาก ตัวอย่างเช่น ผมถูกให้ดูไพลินพม่าสีน้ำเงินงามมาก เกินหนึ่งร้อยกะรัต และทับทิมพม่างามมาก เกินสิบกะรัต ผมติดใจรัตนชาติซองเม็ดนี้เพราะสวย ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม สองเม็ดรวมกัน มีราคาขายส่งมากกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์ ทั้งสองเม็ดนี้อยู่ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ต อยู่แนบอกนานสองวัน ตอนอยู่ที่งานแสดงสินค้า นอกจากจะสามารถทำเงินแล้ว ผมยังหลงรักอัญมณีสวยๆทั้งหมดด้วย แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายเมื่อเห็น ผมชอบอัญมณีทั้งหมดที่มีสี ความหลากหลายและสีสันของมันทำให้ผมหลงไหล ผมจะพูดจนน้ำลายแตกฟองและยิ้มไม่หุบเมื่อเจอเม็ดสวยๆ แต่ไม่ใช่ผมคนเดียวที่รู้จักและรักอัญมณีสวยๆ ฮอลลีวูดสร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับอัญมณี คนมั่งมีเอามาอวดกัน พวกหัวขโมยก็อดใจไม่อยู่ พระคัมภีร์ไบเบิลพูดถึงหลายครั้ง อัญมณีที่คนรู้จักกันมากที่สุด แม้แต่ในสมัยนั้นคือ เพชร มรกต ทับทิม ไพลิน และไข่มุก เพชรสวยก็จริง แต่เวลาคุณเห็นเพชรสีขาวมันจะดูเหมือนกันหมด และด้วยเหตุนี้ เพชรคุณภาพสูงทุกเม็ดจึงมีตัวเลข ตัวอักษร เครื่องหมายการค้า หรือโลโก้สลักไว้บนนั้น เพื่อจะแยกแยะได้ง่าย ต้องใช้กล้องขยายสิบเท่า เราจึงจะเห็นรอยสลักเหล่านี้ เพราะอัญมณีมีสี แต่ละเม็ดจึงต่างกันตามลักษณะ เช่น สี รอยตำหนิ และขนาด ลักษณะเหล่านี้จะเป็นหลักฐานบ่งบอกที่มาของหิน ความหายาก และมูลค่า มาร์คกับไมก้าลูกชายผม หลงรักอัญมณีกับเพชรพลอย พวกเขาเปิดร้านของตัวเองในลาสเวกัส วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า พวกเขาถูกคนหนุ่มผิวดำสี่คน ถืออาวุธเข้ามาปล้นชิงทรัพย์ในร้าน ขณะที่โจรสองคนจับมาร์คกับไมก้า คว่ำหน้าบนพื้นพร้อมกับเอาปืนไรเฟิลอัตโนมัติจ่อหัว อีกสองก็ใช้ค้อนปอนทุบกระจกตู้โชว์ และคว้าเพชรพลอยในตู้ไป โชคดีที่ร้านมีประกัน แม้ไม่ขาดทุน แต่ส่งผลกระทบทางใจและอารมณ์สุดประมาณ จนพวกเขาหมดความปรารถนา และไม่มีกระจิตกระใจจะทำธุรกิจด้านนี้อีกเลย และปิดร้านไป ไม่สนใจจะรับความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับอัญมณีอีก สมัยก่อน คนที่หนีภัยสงครามและการทำลายล้าง จะซ่อนอัญมณีไว้ที่ซับในเสื้อโค้ท รองเท้าบูท ถุงเท้า และผ้าอะไรก็ได้ เพราะติดตัวไปตลอด เมื่อถึงที่หมายใหม่ อัญมณีชิ้นเล็กจิ๋วพวกนี้จะทำเงินให้มากพอเริ่มชีวิตใหม่ หลายคนทำแบบนี้ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง บางคนบ้ามากพอที่จะกลืนอัญมณีลงท้องเมื่อขโมย ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างเข้าร่วมงานแสดงอัญมณีและเครื่องประดับในกรุงเทพกับภรรยา เราได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย คนขายเอาเพชรหกกะรัตให้สามีภรรยาชาวจีนคู่หนึ่งดู สองคนนี้หายตัวไปพร้อมเพชร คนขายให้ข้อมูลทั้งหมดกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และตำรวจรู้ตัวโจรจากกล้องวงจรปิด ตำรวจจับพวกเขาได้ที่สนามบินตอนกำลังจะขึ้นเครื่องบินพอดี พวกเขาถูกจับและปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็น เพราะไม่เจอที่ตัวพวกเขา แต่พอเอ็กซเรย์ก็เห็นว่าผู้หญิงกลืนเพชรลงท้อง เธอต้องกินยาระบายและถูกคุมตัว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่เพชรไม่ออกมา เธอถูกนำส่งโรงพยาบาลเพื่อกินยาระบายเพิ่ม พอเอ็กซเรย์อีกรอบก็เห็นเพชรอยู่ในลำไส้ หมอต้องช่วยเอาเพชรออก บางครั้งเพชรไม่ใช่เพื่อนที่ดีที่สุดของผู้หญิง การทำงานกับการท่องโลก ช่วงแรกๆงานค่อนข้างช้า งานเข้าห้องแลบไม่เยอะ ผมจึงแบ่งเวลาระหว่างแลบไปช่วยเจมส์มาร์ททำธุรกิจขายส่งอัญมณีของพวกเขา และเขียนหลักสูตรอัญมณีศาสตร์ หลักสูตรแรกเป็นภาษาไทย ชื่อว่าการจำแนกอัญมณี เนื่องจากงานของผมเชื่องช้า เฮนรี่จึงขอให้ผมไปเดอเบียส และสมาคมอัญมณีแห่งเกรทบริเตน หรือเรียกว่าเจมเอ ที่ลอนดอนกับเขา ผมตื่นเต้นที่จะได้ไป นักอัญมณีคนไหนจะไม่อยากไปเดอเบียสเล่า การไปเดอเบียสต้องได้รับเชิญเท่านั้น ผมจึงได้รับเกียรติให้ไปกับเฮนรี่ เดอเบียส ตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เป็นบริษัทข้ามชาติที่เชี่ยวชาญเกือบทุกด้านเรื่องเพชร ตั้งแต่การทำเหมืองเพชร การเจียระไนเพชร การค้าเพชร การขายปลีก รวมไปถึงเพชรอุตสาหกรรมด้วย เดอเบียส ผูกขาดการจัดจำหน่ายเพชรในโลกมาหลายปี ระหว่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีการแข่งขันเพิ่มขึ้น ตอนนี้เดอเบียส จึงครองตลาดเพชรของโลกประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่เดอเบียส ผมได้เห็นการดำเนินงานส่วนใหญ่ของพวกเขา เห็นเพชรเม็ดเบอเริ่มที่ยังไม่เจียระไนวางโชว์ด้วย เม็ดใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา คำนวณจำนวนกะรัตไม่ถูก แต่แน่ใจว่ามากกว่า หนึ่งร้อย กะรัต ที่เจมเอ มีคนแนะนำเฮนรี่กับผมให้รู้จักคุณเบเซล ดับเบิลยู แอนเดอร์สัน ผู้บุกเบิกห้องแลบอัญมณี เขาได้รับว่าจ้างให้บริหารห้องแลบทดสอบอัญมณีแห่งแรกของโลกที่เปิดในลอนดอน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เขาเพิ่งเรียนจบเคมีและแร่วิทยาจาก King's College ในลอนดอน ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หินสังเคราะห์ที่ซับซ้อนกำลังบุกตลาดอัญมณี งานของเขาจึงสำคัญต่อการตรวจสอบอัญมณีและไข่มุก คุณแอนเดอร์สันยอมให้ผมเข้าไปในแลบอัญมณีของเขา อธิบายอย่างละเอียดและสาธิตเครื่องมือในห้องแลบของเขา เขายินดีใช้เวลากับเราและตอบคำถามของเรา รวมทั้งให้คำแนะนำอย่างละเอียดเกี่ยวกับวิธีแยกแยะระหว่างอัญมณีแท้กับอัญมณีสังเคราะห์ ตอนที่เราพบกัน เขาอยู่วงการทดสอบอัญมณีมาแล้วกว่า ห้าสิบหก ปี ความรู้และความหลงใหลของเขาแทรกซึมเข้ามาในตัวผม คิดว่าวันนั้นผมเป็นนักอัญมณีตัวจริง หลงรักอัญมณีศาสตร์ทุกแง่ทุกมุม ก่อนสิ้นปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสาม ผมกลับกรุงเทพมาช่วยนายจ้างเตรียมจัดชั้นเรียนอัญมณีครั้งแรกเป็นภาษาไทย ผมอยู่สอนหลักสูตรอัญมณีหลักสูตรแรกเป็นภาษาไทยให้กับนักเรียนประมาณ สิบห้า คน หลังจากสอนจบ ผมกลับสหรัฐมาช่วยเจมส์มาร์ทที่งานแสดงอัญมณีขายส่งทูซอนกลางเดือนกุมภาพันธ์ ปลายฤดูใบไม้ร่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ผมอยู่ในกรุงเทพกับย่างกุ้ง ประเทศพม่า ส่วนใหญ่จะไปกับเฮนรี่เพื่อดูอัญมณีต่างๆที่จะกลายเป็นสินค้าในเจมส์มาร์ท เมียนมาที่แต่ก่อนคือพม่าอยู่ติดประเทศไทยทางทิศตะวันตก และเป็นแหล่งกำเนิดของทับทิม ไพลิน พริดอต พลอยสีเขียวมะกอก สปิเนล เจได หยก และอื่นๆที่สวยที่สุดและคุณภาพดีที่สุด ชื่อของพม่าเปลี่ยนเป็นสหภาพเมียนมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ประเทศนี้ร่ำรวยด้วยทรัพยากรธรรมชาติมากมาย รวมทั้งไม้สัก อาหารทะเล ก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน อังกฤษออกจากเมียนมาประมาณช่วงเดียวกันกับที่พวกเขาออกจากอินเดีย คือราวๆพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แม้จะเป็นประเทศที่สวยงามร่ำรวย แต่สภาพความเป็นอยู่ยังโบราณ และคนส่วนใหญ่ยากจน ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พม่าผูกสัมพันธ์กับโซมาเลีย ประเทศที่มีคอร์รัปชันมากที่สุดในโลก วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พม่าเกิดรัฐประหาร และประธานาธิบดีที่ได้รับเลือกตั้งในระบอบประชาธิปไตย ถูกจำคุก ผมเคยไปพม่าหลายครั้ง แต่ด้วยอายุปูนนี้ และสภาพปัจจุบันของโลก ทำให้ผมรู้ตัวว่าคงไม่มีโอกาสไปพม่าอีกแต่คุณไม่มีวันรู้หรอกว่าอัญมณีสีสวยๆพวกนั้นยังเรียกหาผมอยู่ การเดินทางทุกครั้งทำให้ผมต้องห่างครอบครัว มาการเร็ตต้องอยู่ดูแลลูกสี่คนตามลำพัง ซึ่งผมรู้ว่าไม่ง่ายเลย ชีวิตดูเหมือนจะเดินทางไม่หยุดหย่อน ผมไม่รู้เลยว่าโรนัลด์เรแกนเป็นประธานาธิบดีสหรัฐวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ มาร์กาเร็ตเขียนในประวัติของเธอเกี่ยวกับช่วงเวลานี้ในชีวิตเราว่า หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อนันต์ไปทำธุรกิจของเฮนรี่ที่กรุงเทพ ฉันอยู่ลำพังกับลูกสี่คน มือเป็นระวิง ตอนนี้แบรดอยู่ในวัยซน ฉันอยากให้อนันต์อยู่บ้าน ฉันคิดถึงเขามาก เวลาอนันต์ไม่อยู่ ทำให้ฉันรู้เลยว่าตัวเองพึ่งพาเขามากแค่ไหนเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวเรา เป็นคนดีมาก ฉันนึกไม่ออกว่ามีอะไรที่เขาทำให้ฉันรำคาญใจ หรือจับผิดเขาได้หรือเปล่า เขาเป็นพ่อ สามี คนทำงาน และสมาชิกศาสนจักรที่ดี หลังจากคุยกับอนันต์เรื่องธุรกิจของเรา เราตัดสินใจว่าเขาจะเลิกทำงานให้เฮนรี่ และไปตั้งโรงเรียนอัญมณีในกรุงเทพ พอเขาตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันจะตามไปพร้อมลูกๆ เขามีนักลงทุนบางคนหนุนหลัง แต่เขาจะต้องดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง ในระหว่างนั้นฉันจะย้ายไปอยู่เมืองรัสเซล รัฐแคนซัสกับลูกๆ เพราะครอบครัวเขาส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น เราไม่ควรจะอยู่แคลิฟอร์เนียอีก และเทเลซากับครอบครัว มาซี่เกลนกับครอบครัว แดนจิลกับครอบครัว แม่กับพ่อแอลดริชอยู่ที่นั่นตอนนี้ รัสเซลเป็นเมืองเล็กๆ และควรปลอดภัย ฉันกับลูกๆมีลุงป้าน้าอาและลูกพี่ลูกน้องคอยช่วยเหลือ เกลนทำงานเป็นผู้จัดการเมือง และแดนเป็นหมอที่นั่น เมืองเล็กๆนี้มีคนไม่กี่พันคน แต่ถ้าจะดี มีถนนสายหลักแค่หนึ่งสาย กับไฟจราจรที่เดียว ฉันคิดว่าลูกคงชอบ และจะมีลูกพี่ลูกน้องเล่นด้วย อนันต์จึงแจ้งเฮนรี่ และเราเตรียมย้าย ปลายเดือนพฤษภาคมฉันต้องไปงานศพพ่อที่อังกฤษกระทันหัน เพราะพ่อหัวใจวายตายปุบปับ ท่านเคยหัวใจวายและผ่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่ง สุขภาพไม่สู้ดี ท่านกำลังตัดหญ้าอยู่นอกบ้าน ตัดเสร็จก็เข้าบ้านแล้วล้มลงเสียชีวิต จะว่าไปแล้วเป็นพรของท่านที่จากไปเร็ว ตอนนั้นเรากำลังเก็บของเพื่อย้ายไปรัสเซล แคนซัส ฉันต้องไปอังกฤษเดี๋ยวนั้นเพื่อให้ทันงานศพ ทำใจยากด้วยที่พ่อตาย ท่านเพิ่งโทรหาฉัน และบอกว่าในที่สุดท่านกำลังจะเลิกกับเบ็ตตี้ ฉันสงสัยว่าท่านจะเลิกได้หรือ ท่านไม่มีความสุขกับเบ็ตตี้มาหลายปี ฉันยินดีให้ท่านมาอยู่กับเรา ก็เลยตกใจมากเมื่อทราบข่าว เพราะคิดมาตลอดว่าจะไม่กลับไปงานศพพ่อเพราะไกลและใช้เงินเยอะ แต่พอท่านเสียจริงๆ ฉันกลับรู้สึกอยากไป มาร์กาเร็ตบินไปอังกฤษคนเดียว ส่วนผมอยู่ในแคลิฟอร์เนียกับลูกๆ ประวัติของเธอบอกต่อว่า ฉันออกจากนิวคาสเซิลคืนวันอาทิตย์ และขึ้นเครื่องไป แอล เอ เช้าวันรุ่งขึ้น ฉันอยากอยู่ต่อ ถ้าไม่ใช่เพราะเรากำลังจะย้ายไปแคนซัส และอนันต์ต้องไปประเทศไทยวันที่ หก มกราคม เพื่อตั้งโรงเรียนของเขา เขาจะดูแลรับผิดชอบทุกอย่าง แต่เขามีนักลงทุนหนุนหลัง เราคิดว่าดีที่จะอยู่ในรัสเซล ขณะเขาไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วเราตามไปสมทบทีหลัง ความฝันของผมพังทลาย การทำงานให้เฮนรี่กับครอบครัวโฮถือว่ามั่นคงทีเดียว ผมชอบพวกเขามาก พวกเขาชอบและไว้ใจผม ผมมักรู้สึกเหมือนเป็นคนในครอบครัวของพวกเขา แต่ทราบดีว่าถ้าอยากใช้เวลากับครอบครัวตัวเองมากขึ้น และมีความมั่นคงทางการเงินในอนาคตเพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ผมจะต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ มาร์การ์เร็ตกับผมคุยกันแล้ว ผมมีแผนจะบุกตลาดอัญมณีและเครื่องประดับในประเทศไทย หนึ่ง เปิดโรงเรียนอัญมณีในกรุงเทพ ในประเทศไทยเปิดสอนที่เดียว คือโรงเรียนของครอบครัวโฮ ประชาชนคนไทยรองรับได้มากกว่าหนึ่งแห่ง สอง ประสานงานกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้ออกหนังสือรับรองคุณภาพอัญมณีที่รวดเร็วและราคาไม่แพง โดยเฉพาะอัญมณีที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อเสริมความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยว สร้างชื่อเสียงอันดี และเพิ่มธุรกิจในประเทศไทย สาม เริ่มงานแสดงอัญมณีนานาชาติในกรุงเทพ เพื่อเชิญผู้ค้าและผู้ซื้อจากทั่วโลกมาร่วมงาน ตอนนั้นไม่มีงานแสดงอัญมณีในประเทศไทย ผมเคยพยายามโน้มน้าวเฮนรี่ให้มาจัดงานแสดงอัญมณีในกรุงเทพ แต่เขาไม่สนใจ สี่ เปิดหลักสูตรอัญมณีศาสตร์ที่วิทยาลัยและมหาวิทยาลัยในประเทศไทย อาจจะเป็นผู้บรรยายรับเชิญ ใช่ ผมมีแผนใหญ่ แต่เป็นแผนที่ทำได้จริง อีกอย่างผมเป็นคนไทย และสามารถทำแผนนั้นได้ในประเทศไทย มาร์กาเร็ตสนับสนุนผมเต็มที่ แม้จะรู้ว่าผมคงไปทำแผนของผมให้เป็นรูปเป็นร่าง และไปดำเนินธุรกิจบ่อยมาก เธอยินดีพาลูกๆมาสมทบกับผมทันทีที่ทุกอย่างลงตัว ผมพบดอกเตอร์ลาโลน อดีตทันตแพทย์อเมริกันที่หมดรักงานหมอฟัน และเปลี่ยนอาชีพมาเป็นนักอัญมณีก่อนผมพบเขา เขาชอบแผนของผม เป็นคนดี ฉลาด และรอบรู้ เราเข้าหุ้นกัน เขาเขียนหลักสูตรภาษาอังกฤษให้โรงเรียนของเราและสอน ผมเป็นกรรมการผู้จัดการควบคุมดูแลธุรกิจ รวมทั้งสอนหลักสูตรอัญมณีเป็นภาษาไทยด้วย ผมพบนักลงทุนเจ็ดคน ซึ่งเป็นหุ้นส่วนที่ไม่มีส่วนจัดการ ชอบไอเดีย และบอกว่าพวกเขายินดีให้เงินลงทุน โรงเรียนของเราดำเนินงานได้ประมาณสามเดือน สอนหลักสูตรรอบแรกไปแล้วเป็นภาษาไทยหนึ่งและภาษาอังกฤษหนึ่ง ชั้นเรียนเต็มทั้งสองหลักสูตร เราอยู่ระหว่างสอนหลักสูตรรอบสอง นักเรียนเต็มชั้นเหมือนเดิม ลงทะเบียนรอบสามเสร็จแล้ว และจะเต็มอีกรอบ เรากำลังทำใบรับรองการจำแนกอัญมณีให้กับผู้ค้าอัญมณีบางรายในท้องที่ ธุรกิจไปได้สวย เราทำงานยุ่งมาก วันหนึ่ง นักลงทุนหลายรายมาปรากฏตัวที่โรงเรียน พวกเขารู้จักกันและคุยกันมาตลอด พวกเขาเห็นว่าธุรกิจเราทำงานยุ่งมาก เพราะมีเลขานุการคนเดียว ตอนแรกพวกเขาบอกว่าอยากช่วย แต่ความจริงแล้วพวกเขาไม่อยากเป็นหุ้นส่วนที่ไม่มีส่วนจัดการอีกต่อไปแต่อยากฮุบธุรกิจ และปล่อยให้ด็อกเตอร์ลาโลนกับผมสอนอย่างเดียว ไม่ให้ทำอย่างอื่น พวกเขาเป็นคนไทย มีเงิน และมีเครือข่ายเยอะ พวกเขาอยากควบคุมทั้งหมด ทุกคนเซ็นสัญญากับผมไว้แล้วว่าเป็นหุ้นลม ไม่มีสิทธิ์ออกเสียง แต่ไม่รักษาสัญญา ผมจะทำอะไรได้ น่าสนใจตรงที่พวกเขาไม่อยากได้เงินคืนแค่อยากใช้ไอเดียของผม ดอกเตอร์ลาโลนกับผมสู้พวกเขาไม่ไหว และเราคุยกันเรื่องนี้สองต่อสอง เรารู้สึกว่าเราตกอยู่ใต้การควบคุมของพวกเขา หลังจากคิดและคุยกันมากแล้ว เขากับผมตัดสินใจว่า เรามีตัวเลือกน้อย เราตัดสินใจทิ้งความฝันของเราและแจ้งผู้ลงทุน เราเสียใจมากที่พวกเขาไม่สนและบอกว่าจะหาคนอื่นมาสอนแทน หลังจากสอนรอบสองเสร็จ เราทั้งคู่ก็จากมาและขายเครื่องมือทั้งหมดของเรา แม้นักลงทุนจะมั่นใจ แต่พวกเขาหานักอัญมณีมาสอนแทนเราไม่ได้ ถึงตอนนั้นพวกเขาพยายามประนีประนอมกับเรา แต่ยังยืนกรานจะดำเนินธุรกิจเองทั้งหมด โรงเรียนปิด ใจผมแหลกสลาย ทุกคนที่เกี่ยวข้องหายไปหมด ผมจึงกลับรัสเซลแคนซัสมาหาครอบครัวผม โปรดติดตามตอนต่อไป